จะพาพี่เอิงไปไปเที่ยว ฮาร์เบอร์แลนด์
จริงเหรอ
จริง อยากไปไหม
จริงสิ อยากไปเหรอ ลุย
เซ็นทรัลพระรามเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วหนูจะไปทางไหนดีหนูจะเอาทางไหนก่อน เอานี้ก่อนนะอ่ะไปลองไปลองเลย อันนี้เป็นโซนเหมือนกับขึ้นไปข้างบนใช่ไหมอ่ะไปไปเดี๋ยวไปกับพ่อนะเดี๋ยวแม่ขึ้นมาด้วยไหม อ่ะไปไปไป ขึ้นเลยโอ้โหโอ้โห โอ้ยตื่นเต้นมากใช่ไหมเอาไปไปไปเลยพี่เอิงลองปีนลูก นี่ต่อเหรออ่ะได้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 อ่ะขึ้นไปขึ้นไป อ่าโอเคแม่จะรอข้างล่างเหรอโอเคครับเดี๋ยวพ่อขึ้นไปกับลูกก็ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอิงพี่เอิงขาโอ้โหโหโห โหพี่เอิง โอ้รอพ่อด้วย <laughs> โอ้โห นี่นะฮะนานๆนานๆแบบว่าจะพาเขามาแบบที่แบบนี้ทีนะฮะ ว้าวตื่นเต้นมากอยากมามากใช่ไหมครับพี่เอิงไหนพี่เอิงพี่เอิงหันมาพูดพูดกับเพื่อนหน่อยอยากมามากไหม ตื่นเต้นมากไหมไหนพ่อเขาดูหน้าหน่อยสิตื่นเต้นมากไหมลูกอ่ะไปไปไปต่อไปต่อเร็วไปต่อไปต่อ ว้าวว้าวว้าว เอาไงอ๋อโดดลงไปเหรอ เอ้ยแล้วไงต่อเอออ้าวพี่เอิงต้องพาพ่อพาพ่อเล่นนะพ่อไม่รู้น้องเล่นไงนะลูกนะ โอ้โหพ่อไปด้วยพ่อไปด้วยรูเหรอ มีรูด้วยนะหนูจะเข้าไหม หนูจะไปทางไหนอ่ะ อ่านะอ่าหนูลองพาพ่อไปซิพ่อก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะอ่ะลองดู ระวังศีรษะด้วยนะลูกนะแต่หนูน่าจะยังไม่ถึง <laughs> อ้าวเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่เอิงพี่เดี๋ยวก็แป๊บนึงพี่เอิงพี่เอิงพี่เอิง พี่เอิงขา ไม่น่าใช่ทางนั้นลูก นี่มันต้องไปทางนี้พี่เอิงพี่เอิงไปไปทางอื่นก่อนใช่มันไปพี่เอิงเนี่ยไปทางนู้น ลองดูลองนี่นี่เนี่ยสไลเดอร์ไม่ลองสไลเดอร์เหรอเดี๋ยวพ่อลองสไลเดอร์ได้ไหมล่ะ เนี่ยพี่เอิงพ่อจะไปลองสไลเดอร์นะ
พ่อจะไปสไลเดอร์เดี๋ยวพ่อไปเลยค่ะ
พี่เอิงไปได้ไหมสไลเดอร์ได้ไหมเนี่ย
แม่เลี้ยวเข้ามาในเขาวงกต
<laughs> โอ้ยอ่ะเดี๋ยวต้องรอไปพร้อมพี่เอิงดีกว่า
มีหลายทาง
ไหนดูซิ ว้าลูกบอลอันนี้ไว้ยิงหรือเปล่าเนี่ยพี่เอิงใช่ไหมโอ้ยอ๋ออย่างนี้เหรออ๋อพี่เอิงเคยดูใช่ไหมลูก อ่าอ่าแล้วทำไงต่ออ่ะพี่เอิง
ยังไงอ่ะ
มันจะมีปุ่มเหรออ๋อมันมีลมด้วยนะลูก
อุ้ย
โอ้โหพี่เอิงรู้ได้ไงอ่ะพี่เอิงรู้ได้ไงเดี๋ยวก่อน
พี่กดทางนี้กดทางพี่เอิงเหรอ
พี่พี่เอิงรู้ได้ไงลูก
ตกใจไหม
พี่เอิงเคยดูเหรออ่าไหนเดี๋ยวทำพ่อให้พ่อดูอีกทีสิ
เอาเอามาหน่อย
เอาใส่ลูกบอลไปด้วย หนูกลัว <laughs> อ่าพ่อเล่นได้ไหมอ่ะพ่ออยากลอง ปึ๊บกดตัวไหน เอาใส่ไปตรงนี้ใช่ไหม ลองดูซิเดี๋ยวพ่อจะยิงไอ้สีเหลืองนั้นน่ะน่ะสีเหลืองลูกนะ ว้าวพอยิงก็มีมีไฟด้วยเห็นไหมพอยิงโดนมีไฟด้วย พี่ยังดูนะเดี๋ยวพ่อจะยิงโดนแล้วมีไฟนะ ดูดูพ่อจะยิงให้ดูอีกทีนึง ว้า พี่เอิงพ่ออยากเล่นสไลเดอร์พี่เอิงพาพ่อไปเล่นสไลเดอร์ได้ไหมคะไปเลยลุยให้พ่อดูหน่อยสิ เนี่ยเห็นไหมระหว่างถ้าเกิดอันตรงไหนที่เขาเรียกอันตรายอันตรายก็จะมีพี่การ์ดพี่ที่อยู่ฮาร์เบอร์แลนด์นะครับจะคอย support อยู่ อ่ะขึ้นไปขึ้นไปดิขึ้นไปตรงนี้
อยากไปรอถ่ายแต่ว่ามันเสียว
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตรงนี้ก็ได้อ่าไปเลย นี่เห็นไหมมีพี่เขาด้วย
ไม่ชอบทางนี้
เอาทำไมอ่ะพ่อจะลงไป
พ่อเราไปคนเดียวเลย
ผมลงได้ไหมฮะอ่าผมลงได้พ่อลงได้พ่อลงไปแล้วนะพ่อบอกไว้ก่อน มันจะต้องสนุกแน่เลยอ่ะเพราะว่า มันต้องมีหลายมุมไปไปกับพ่อไหมไปกับพ่อไหมขึ้นขึ้นตัวพ่อไหม น้องลงไม่ได้เหรอครับอ๋อมีจำกัดอายุใช่ไหมครับ
อ่าเป็นจะเป็นสีเหลือง
อ๋อ
ของน้องสีเหลืองนี่
อ๋อน้องก็จะใช้ตรงนี้ไม่ได้
ถ้าใช่ครับถ้าของน้องอะครับจะเป็นโซนของสีถ้าโนมสีม่วงครับที่จะเล่นได้มากกว่า
ครับผมแต่ว่าตรงนี้ก็คือมาเล่นได้แต่ว่า
เล่นเล่นได้ใช่ครับจะมีเครื่องเล่นอยู่แค่ประมาณสามสี่อย่าง
เล่นได้บางอัน ที่มันน่ากลัวน่ากลัวโอเคครับครับผมเข้าใจละงั้นแต่ว่าผมลงไปได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ได้
งั้นพี่เอ๋ยดูพ่อก่อนอะ
อันนี้อันนี้ตามสีใช่ไหมเต้ถ่ายยัง
อันนี้ต้องเล่นตามสี
นี่ตามสี อ่ะพ่อให้พ่อลงไปพ่อเอานี่ถ่ายไปด้วย
ทำไมมันหนืดอย่างนี้วะเนี่ย เอาไปแล้วนะ ขออนุญาตไปก่อนนะฮะพี่เอิงพ่อไปไปข้างล่างนะพี่เอิงบ๊ายบาย โอ้โห สมควรแล้วสมควรแล้วที่เด็กห้ามเล่นเพราะมันจะมีสีสีบอกอยู่นะครับมันเสียวมาก อ่าเดี๋ยวพ่อจะไปขึ้นตรงนี้นะ
ได้เดี๋ยวให้พ่อไปขึ้นตรงนี้เราเราเรารอพ่ออยู่ข้างล่างแล้วพี่เอิญ
คนนี้เลย เดี๋ยวดูดูเลยเดี๋ยวพ่อมาตรงนี้เลยกอดไหล่ด้วยนะครับไปเลยครับ
ป๊าป๊าสู้สู้
รู้สึกว่า รู้สึกว่าสไลด์อันนี้จะเสียวกว่าอันนู้นไม่ชัน นี่ไม่ค่อยชันเท่าไหร่
หน่อยติดตามกำลังใจให้ช่องพี่เอกันน้องด้วยนะคะบ๊ายบาย